สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำลูกดิ่ง BEN 10 ชุดนี้มีหลายลายให้เลือกนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาตัดให้ดูเลยละกัน แต่น่าจะมีไฟอยู่นะชุดนี้เพราะว่ามันเป็นแบบใสๆนี่ไง มีถ่านอยู่ข้างในด้วยแสดงว่าน่าจะมีไฟ ไม่รู้ว่าจะฟรีไหมผมก็ไม่มั่นใจนะ ดูสิ โอ้ดูท่าจะไม่ฟรีแล้วเพราะว่ามันไม่มีลูกปืนเลย ชุดนี้ เดี๋ยวลองร้อยละกันนะ ไหนดูสิ ว่ามันจะฟรีไหม อ่ะเดี๋ยวลองยกสูงๆให้ดูหน่อยละกันนะ ไม่ฟรี ไม่ฟรีครับ ชุดนี้ไม่ฟรีนะแต่มีไฟอยู่ เดี๋ยวรออีกรอบนึงละกัน ครับเพราะว่ามันสุดสายแล้วมันก็ดีดขึ้นทันทีนะ ชุดนี้เป็นลูกดิ่งครับไม่ใช่โยโย่นะมันไม่มีลูกปืนเลย อีกแบบหนึ่งก็คงจะเหมือนกันแหละนะ ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ตามร้านหน้าโรงเรียนนะ แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็มีสติกเกอร์หลายลายให้เลือกเลย อ่ะคลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ